Diamond ว้าวค่ะ สารสกัดนะคะ Diamond ว้าวของเรานะคะจะมีส่วนผสมนะคะจาก สะเก็ดดาวด้วย ของมงคล ไข่มุกสีชมพูไข่มุกสีดำโอ้โหไข่มุกสีขาว บ้าบอมีผงเพชรแท้ด้วยทองแท้ด้วยนะคะอยู่ในนะคะ Diamond ว้าวของเรา ใครอยากได้แป้งตลับใครกลัวหน้ามันใครกลัวหน้าไม่เป๊ะ สามารถทาทับฉ่ำนะคะพรีเมียมได้เลยนะคะ อุ้ยตื่นเต้นไม่ต้องกลัวค่ะสินค้าแม่ไม่ปังไม่เป๊ะแม่ไม่ทำนะคะหน้าวอกหน้าลอยนะคะมาแต่ไกลก็เราไงจะใครละลูกนะคะมีขาวเหลืองกับขาวชมพูนะคะขาวแม่งหมดทุกทั้งหมดนะคะตัวนี้นะคะเป็นนะคะ Diamond ว้าวที่คุณตา test แล้วชอบมากนะคะ Diamond ว้าวนะคะมีเบอร์ขาวเหลืองกับขาวชมพูนะคะ Diamond ว้าวตัวนี้นะคะเนื้อเนียนมากปกปิดแต่บางใส แบบนี้เลยคือต้องลองใช้นะคะคุณจะใช้แปรงใช้พับก็ได้อยากได้การปกปิดระดับเยอะใช้พับอยากได้การปกปิดเบาๆเพราะว่าเราตอนนี้มันไม่ได้เน้นเทนบกหน้านะคะสามารถปิดแล้วก็คุมมันกันเหงื่อคุมมันกันเหงื่อกันน้ำค่ะ อ่ะเนี่ย นะคะยกขึ้นมา เห็นไหม ส่วนผสมเพชรแท้ทองแท้นะคะเพชรแท้ทองแท้อัญมณีไข่มุกแท้นะคะ สกัดจากสะเก็ดดาวด้วยสะเก็ดดาวช่วยอะไรแม่โอ้โหสรรพคุณความเชื่อเขาแน่นนะคะมันเป็นของดีที่ไม่ได้หาง่ายๆนะคะอยู่ใน Double ว้าวของเราตลับละครูคิดว่านะคะราคาตลับละอันนี้พูดไปก่อนเนาะ690 บาทนะคะซึ่งเมื่อคุณใช้ไปมันจะมีรหัสจักรวาลอยู่ตรงก้นด้วย มึงไปเดาเองว่าเลขอะไรนะคะมึงจะไปเล่นอะไรก็เรื่องของมึงนะคะเป็นรหัสจักรวาลอยู่ตรงก้นด้วยนะคะเมื่อคุณใช้ไปถึงระดับหนึ่งนะคะมันจะมีรหัสจักรวาลออกมานะคะ Diamond ว้าวของเรามึงตีเอาเองว่ามันเลขอะไรนะคะรหัสจักรวาลนี้รหัสอะไรวะแปะเอาเองนะคะแป้งมงคลใช้แล้วคนหลงคนรักคนทักนะคะคนเมตตาคนหลงคนรักคนทักคนเมตตานะคะกับ Diamond ว้าวของเรานะคะ Diamond ว้าวราคาประมาณ690 บาทนะคะหรือ790 บาทราคาไม่เกินนี้นะคะบอกไว้ก่อน เลิศเนาะเลิศไหมแม่เลิศไหมแม่ไม่ต้องพูดกันเยอะนะคะกันน้ำไม่กันน้ำนะคะดูเอง นี่ เห็นบอเห็นบอ ถ้าหน้าเหงื่อมึงแตกขนาดแก้วเนี่ยมึงไปหาหมอนะถ้าหน้ามึงแบบเหงื่อชุ่มขนาดนี้มึงไปหาหมอนะลูกนะไปดูซิว่าไฟธาตุมึงแตกหรือเปล่านะคะ <laughs> นะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมขึ้นมาก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้เลยแล้วก็เกลี่ยค่ะเกลี่ยทาได้เลย นี่เห็นไหม คือเนื้อดีมากแม่นะคะบอกเลยนะคะ Diamond ว้าวนะคะพอใช้ไปเรื่อยๆเอ้ยมีรหัสจักรวาลข้างล่างตีเลขเอาเองเคยเห็นธูปมงคลไหมที่มันเป็นเลขขมุกขมัวม้วนๆกันมึงตีเอาเอง <laughs> ไม่รู้ว่ามึงจะได้อะไรตีเอาเองแต่ดีได้แต่ร้ายเสียแล้วแต่มึงแล้วแต่จิตตั้งต้นของมึงนะคะ มีเลขให้ลุ้นรหัสจักรวาลนะคะลุ้นเอาเองตีเอาเองจะเล่น2ตัว3ตัวจะ คิดว่าเอ้ยอันนี้คือรหัสจักรวาลกำลังบอกอะไรเราไปคิดเอาเองค่ะ Diamond Wow นะคะเป็นแป้งมงคลนะคะใช้แล้วคนรักคนหลงคนทักคนเมตตานะคะ ซื้อแบบงงๆไปหมดนะคะใช้ดีจริงๆด้วยเป๊ะปังค่ะที่สำคัญเรามีสารสกัดนะคะที่ช่วยยกกระชับหน้าด้วยนะคะไม่ใช่แป้งปกตินะคะอีจวงไม่ขายค่ะทาแค่ดูผิวดีแต่ไม่ได้บำรุงหาอะไรเลยไม่เอาสำหรับเราค่ะต้องคงความสาวและคงกระพันไว้คอนเซ็ปต์แม่สวยตายดีกว่าแก่ตายนะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะกับ Diamond Wow เตรียมสั่งซื้อในระบบได้เลยนะคะรอนะคะไม่เกิน7วันนี้คุณจะได้ pre-order กับ Diamond Wow